สวัสดีจ้าทุกคนอีกแล้วจ้า พาเดินเที่ยวจ้า เดินเที่ยว ตลาดจ้ะแต่ไม่ได้เข้าไปในตลาดจ้ะก็ เก็บภาพบรรยากาศของ ไม้แต่งอะนะไม้แต่งบ้านไม้อะไรเนี่ยเป็นจะเป็น ปาล์มหรือว่าเป็นหมากอะไรเงี้ยต้นเนี้ยสวยเนาะ มีลูกออกมาแล้วจ้ะ พาเดินไปเรื่อยๆจ้ะวันนี้ เห็นอะไรก็ถ่ายจ้าชวนชมจ้า ชวนชม อยู่ตามทางนี่แหละจ้ะ เห็นอะไรก็ถ่ายจ้าเนี่ย สวยนะพูดถึงว่าชวนชมสีเขาจะสด ก็ชอบนะจ้ะดอกไม้ใบหญ้าต่างๆ ก็เดินเดินเดินจ้ะสีเขียวจ้ะ ให้หัวใจสีเขียวไปเลยจ้ะ <laughs> ชอบจ้ะ ก็เนี่ยจ้ะบรรยากาศตรงหน้าบริเวณ ตลาดอ่อนนุชจ้ะ ก็มาเจอบานไม่รู้โรยเนาะก็เป็นสีม่วงสวยจ้ะ ก็อยู่ ตามถนนนั่นแหละจ้ะก็ถ่ายไปจ้ะ ดอกไม้ใบหญ้าต่างๆก็ถ่ายสวย แต่ว่า <laughs> ฟุตบาทไม่ค่อยสวยจ้ะ ดอกไม้ก็สวยเป็นธรรมดาของเขาอะเนาะ เนี่ยจ้าดอกตูมดอกบานก็สวยไป สวยไปหมดจ้ะ ก็พาเดินเที่ยวเดินชม เรื่อยๆจ้ะวันนี้ เขาก็ปลูกไว้หลายกระถางเหมือนกันนะแต่เหมือนว่า ไม่ค่อยนั่นแล้วจ้ะ เนี่ยกลับขึ้นมาแล้วจ้าก็มาดูเขา เขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกว่า ทำความสะอาดแล้วนะคลีนคลีน คือเขาตัดต้นไม้ใบหญ้า ตัดหญ้าอะไรประมาณนั้นนะจ้ะ ป้าก็ทำเป็นเหมือนเจ้าของบ้านเลยนะเจ้ามองเขา <laughs> ดูความเรียบร้อยจ้ะ <laughs> เปล่าหรอกจ้ะถ่ายให้มีคลิปอะจ้ะ หมุนไปหมุนมาอยู่แถวนี้ละจ้า ก็วันนี้ก็เขามาตัด หญ้าตัดต้นไม้แต่งนะแต่งต้นไม้นี่ท้องฟ้าก็แจ่มใสหน่อยวันนี้จ้ะ ก็เนี่ยจ้ะ มันจะจู <laughs> โอ้ยขอโทษจ้ะลิ้นพัน จะอยู่ตรงบริเวณหลังครัวเขาเรียก บรรยากาศด้านเนี้ยนะ นี่จ้ะเขาก็ทำความสะอาดไปป้าก็ ดูไป ดูคนนะเขาขยันเขาเก่งอะ ยกนิ้วโป้งให้เขา เขาเก่งมาก เยี่ยม ในสระก็เริ่มมีน้ำตกตะกอนแล้วจ้ะ ป้าก็ไม่ได้เคยลงไปเล่นน้ำอาบน้ำสักทีแล้วจ้ะ เนี่ยจ้ะ มองจากในกรงจ้ะ <laughs> เหมือนกรงนะ แต่ไม่ใช่จ้ะ เขาก็กั้นไว้แบบว่าไม่ให้คนตกนะ ก็สูงอยู่จ้ะ เนี่ยมาแล้วจ้า ทุเรียนจ้ะ ทุเรียน ทุเรียน อยากกินแต่ว่า ก็กินนั่นแหละจ้ะ กินไปสองยุมสามยุมก็มึนตึ๊บจ้ะ มึนหัวจ้ะ ก็เขาซื้อมาฝาก เออ ลูกสาวก็ซื้อมาฝากอะจ้ะ ไปว่าเขา เขาที่ไหน ลูกสาวนั่นแหละจ้ะ ก็ถ่ายซะหน่อยจ้ะ ส้มถอยไปจ้ะ <laughs> ส้ม ตอนนี้ทุเรียน ทุเรียนก่อนจ้ะ ส้มก็กินเกือบหมดแล้วจ้ะ เหลืออยู่สามสี่ลูก ตอนนี้ก็กินทุเรียนก่อนจ้ะ แต่ว่ากินไปแล้วก็ อย่างว่าเนาะ คนมีอายุมากๆ ก็จะมึนๆ หน่อย มึนตึ๊บ มึนหัวจ้ะ แต่ก็อ